วิ่ง
เดี๋ยวท้ายไปรถอะไร
โอ้โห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 เสือวิ่งก่อนเสือ
โอ้ยาชิ
วิ่งก่อนแล้ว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 เสือ
เร็ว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 
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกโอ๊ยไม่ทันแล้ว อ้าวเขาไม่จอดเลยเสือวิ่งแม่
จอดไหม เขาจะจอดไหม
จอดแล้วจอดแล้ว
จอดแล้วจอดแล้ว
ไปเร็วเร็ว
ไปแม่ไปแม่ไปแม่เอิ้นเขาก่อนแม่
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว
กระเป๋าเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปวะ
เร็วขี่มอเตอร์ไซค์เร็วเร็ว
อ้าวเร็วเร็วเสือวิ่งเลย
โอ้โหถึงกับถึงกับแตกตื่นกันเลยมัวแต่กินข้าว
มัวแต่กินข้าว
โอ้โห้
โอ ย เอารีบวิ่งก่อนเสือเร็วเร็ว
เสือเสือ
เอามาเสืออุ้ม
เสือเสือเสืออุ้มเด็กวิ่ง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนั่นรถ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 จอดอยู่รถ
เร็ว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 
มามาโอ้ยอาเจถือกล้องอม
ไปเร็วเร็ว
เออเออเออ
อ่ะ
กล้องอมกล้องอม
เออเออไปต้องต้องต้อง
อ่ะไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
อ่ะเสือมาย่าถือเพราะว่าแอนเปีย
ไม่ไม่ไม่ค่อยปวด
นั่นแหละเจ้าปวดขา
ค่อยปวด โอ้ยดูสิ เอฟ ซี
เพราะว่ากินข้าว ก็เลย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋านักเรียนอยู่ไหน
กระเป๋าอยู่กับแม่
กระเป๋านักเรียนอยู่ที่ไหน นั่นไงโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหทัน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  ทัน เอฟ ซี ทัน มาส่งหลานมาส่งหลาน
ไป มามา โอ้ยหาที่ไหนไม่มีแล้วนะคะ
โอ้
มาส่งเป็น
โอ้
สี่สิบห้าสิบเป็นร้อย
นั่น
ทางช่องมนโอม
นั่น เออส่งแล้วโอ้
ตายแล้ว
โอ้ย เอฟ ซี วิ่งจน
วิ่งตาตั้ง
ตาตั้งเลย หลานเกือบไม่ทัน อืม
อ่ะ
มัวแต่มัวแต่กินข้าวหนึ่งคำสิบชุดสิบชุดอยู่เลย
<laughs>
เออ
มาปกติแล้วเรานี่แหละจ้า
ไม่เข้ามาปกติเลยเจ็ดโมงสี่สิบเนี่ย
<laughs> เออ ปกติเรานี่แหละ
bye bye ลูก bye bye
<laughs>
เดี๋ยวมัวแต่สิบชุดสิบคำอยู่นั่นน่ะ โอ้โหเราก็ไม่ได้ดูเวลาเลย หลานเกือบสายเลยเฮ้ย
ทุกคน
เสือ
มัวแต่หลอกป้อนข้าว
หอบขึ้น ว่าสิบคำสิบชุดอะไรก็ไม่รู้
เสือ
ขนมพารากอน
ลืมดูเวลา
เสือ
ฮะ
ดื่มดูเวลา
เสือวันนี้ลุงเทปูนไหม
น่าจะเอออะไรนะขึ้นแบบไว้ก่อน
ดูรอรอ
อ๋อขึ้นแบบไปก่อนเนาะ
รอฟังอ่า
รอลุงกลับมา
รอลุงกลับมา
อ๋อ อ๋อลุงไปธุระบ่ยา
มัวแต่หลอก
แมน
มัวแต่หลอกล่อป้อน
อ๋อจ้าลุง
ลุงไปธุระ
ข้าว หนึ่งคำให้ชุด
เออ
ที่มุกดาหาร
หนึ่งชุด ได้สามคำ
ได้ออกกำลัง
ได้สามชุด
เลือก
กาย
แล้ว
ชุดสีฟ้าชุดสีชมพูแล้วก็ชุดสีม่วง
ได้สามชุด จำไว้นะเสือนะ
นะครับ ที่จะต้องซื้อมาให้เขานะ
แต่วันนี้ก็รอบ่าวบ้านนาเพราะว่าบ่าวบ้านนาจะ
เออ
ซื้อชุดให้มินน้อย
เออ
กินข้าวคำหนึ่งชุดหนึ่ง
พา
เสือ
ชุดไง
กันตีแบบ
เสือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือ
อ่า
ฝากฝากเสือด้วยนะฝากฝากเสือด้วยเพราะว่าเราติดชุดบินน้อยหนึ่งชุด
ฮะ ว่า ฮะ
เลือกให้เขาสีชมพู
เออ
แล้วเอาตัวละสองร้อยกว่าบาทก็ได้
อ่าไม่ประมาณนี้ประมาณ
เออประมาณ
เพราะว่าเห็นเห็นป้าไทยบ้านบอกว่าเขาจะไป
เออ
อะไรนะ
ประตูน้ำ
อ่าใช่
เออนั่นแหละอ่ะเดี๋ยว
ประตูน้ำมี
อันนั้นจะเป็น
ฝากเสือให้ซื้อชุดให้มินน้อย
เสื้อผ้าเยอะ
มันจะมีแบบโซนชุดเด็กก็คือชุดเด็กทั้งชั้นไปเลย
ด้วย เพราะเพราะเพราะว่าเราติด
เออ
ขายส่ง
เราติด
เป็นยังไงเนาะประตูน้ำเนี่ยเนาะอยาก
สัญญาเขาไว้อยู่
เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเดี๋ยวทำคลิปให้ดู
ไปเห็นเด้ อ่าทำคลิปให้ดูแล้วประตู
อืม
เออเสือเสือ
น้ำมันเป็นยังไงบ้าง
อย่าลืมนะแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะ
เอา power bank power
แบตเตอรี่เออ
ไว้ power
bank
power bank power bank
bank
<laughs> แบตเตอรี่
อ่ะมีใครจะฝากอะไรอีกไหม
อ่ะโอเคนะสำหรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ฝากอะไรเสือ
คลิปนี้ขอหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหาโทร
ซื้อ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ไปหา เดี๋ยวโทรไปบอกป้าไทยบ้าน
เอาแบบเก็บไฟได้ทนได้นาน เก็บไฟได้เยอะ
เออ
อืม
เพราะเราไม่มี
อืม
เสือเสือ
แบตไม่มีไฟในตัว
ยายยายเตรเอาเป็น
อ่าใช่
เลย
นาทีสั้น
เดินดองเต้
โอ้เมื่อกี้ก็ออกกำลังกายแล้วฮะ
นี่นี่แล้วยายา
ยิงดองให้เต๋อ
นี่นี่นี่ อ่ะเราบิตัวนี้นี่
บิว
ยิงดองเหย
ไอ้เต้าเหยอะไร
โอ้พูดภาษาจีนนะคะซี
ฮะ เตะก็ยายอ้อยไปยืมบ้านน่ะ นี่แต่แบบถ้าอ้อย
อ่า
ปูนปูน
อ่ะเต้าเหยแล้วอะไรเต้าเหยนี่ค่อยไม่รู้เรื่องเต้าเหยเลยดิ
อย่าว่าแต่ย่าเลยพ่อก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เสือเสือเห็นเห็นป้ากับลุงช่างบอกว่าจะเทพื้นปูนตรงนี้เหรอ
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นะใช่ครับผม
โอ
ใช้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 กี่คิวใช้กี่คิว
้
ขั้นต่ำที่วางไว้ห้าสิบคิว
โอ
โอ้ห้าสิบคิว
ห้าสิบ้
ห้าสิบคิวคูณคิวละ
อืม
สองพัน ก็คือเงิน หนึ่งแสนบาท
โอ
หนึ่งแสนบาทห้าสิบ
ครั้บผมนะ
หนึ่งแสนบาทคือเต็มคืนนี้พอ
คิว
นะแต่ว่าอันนี้คือเป็นการคำนวณคร่าว
เลย
อ๋อค่ะ
ๆนะ
อืม เต็มนี้เลย
ซึ่งนะเมื่อมีการวัดพื้นที่ว่าจะเทจากจุดไหนไปถึงจุดไหนนะแล้วเสร็จนะฮะก็จะได้คำนวณออกมาเป็นตัวเลขที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง
เออ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้นะฮะก็หลังจากที่ป้าลงคลิปไปก็มี
อ๋อค่ะ
เอฟ ซี หลายๆท่านติดต่อเข้ามาแล้วอยากจะมี
อ๋อ
นะส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะเพื่อปู่เนาะเพื่อลาน
ในการทำเทปูนเนี่ยนะครับ
เออ
ก็
ปู่ของเรา
เสือเสือเองค่ะตอนนี้เป็นน้ำมันเคยอย่างนี้เคยอันนี้
มีหลายๆท่านติดต่อมาแล้วนะครับผมนะครับ มันก็ตรงข้างนอกเลย
เอาตัวจริงเคยพื้นตัวจริงพื้น
อ๋อเห็นพื้นใช่ไหม
อ่ะย่าย่ามาตรงนี้เราจะได้เห็นพื้น
อ่ะนะครับ
อืม
อ่านี่ค่ะพื้นที่เสือ
ก็
ลานนางรำนะคะเรา
กำลังพูดถึงอยู่นะคะก็คือพื้นตรงนี้
ครับผมลาน
ด้านนี้เนาะด้าน
อ่าที่เรา
มันไม่ใช่แค่
นี้
จะเทไว้ไม่มีอะไร
เป็นลานรำอย่างเดียวนะ
เออเออ
มันเป็นทั้งที่จัด
อ๋อ
เป็นพื้นเดียวกันแล้วนะคะ
งานจัดกิจกรรมทำบุญต่างๆเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่
อ๋อ
พอเราถ่ายไปก็จะเห็นองค์ปู่นะสวยงามนะคุณผู้ชม
ด้านหน้า ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเราเราเราลำแล้วทีนี้ถือกล้องมาทางนี้แบบสวยมาก
ถ่ายขึ้นไปเออใช่จะสวย
เออ
สวยมาก
นะครับ
เราสามารถมารำตรงนี้ได้
เหมือนเมื่อก่อน
ได้
ใช่
ก็แต่ก่อนก็เป็นลานนางรำอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนเราก็
เออ ใช่
ถูกนะครับ
รำตรงด้านหน้า
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะฮะ
นะคะ
ก็ได้เหมือนมาเหมือนเดิม
เท่าที่พี่เสือทราบมานะก็มี เอฟ ซี ต่างประเทศหลายท่านเนาะแม่แม่ทั้งหลายติดต่อมาแล้วนะผ่านป้าผ่านลุงมานะเมื่อวานนี้ก็ผ่านแอนแฟมิลี่มา
ใช่ค่ะ
พี่วารีนะฮะ
อ๋อ
ห้า
ก็ห้า
อ๋อ
คิว
คิว
ห้าคิว
หนึ่งหมื่นบาทแล้ว
หนึ่งหมื่นบาท
โอ
นะคะ
นะฮะ
สาธ
้
สาธุนะฮะ
สาธุสาธ
ุ
เอฟ ซี ท่านใดุที่นะฮะ
ก็ขอขอบคุณทาง
อืม
อยากจะมีส่วนร่วมในการ
พี่วารีด้วยนะคะสาธุ
อ๋อ
เทปูนนะครับในการทำพื้นนะด้านหน้าลานองค์
สาธุนะคะเนาะ นี่นะคะ
ค่ะ
ปู่นี่นะฮะที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับกว้างขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวรอนะป้านะครับกับลุงนะชี้แจงให้เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคาดว่า
อ๋อ จ้า
อืม
คงจะมีนะ
จ้า
เอฟ ซี ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะหลายๆท่านอยากจะมีส่วนร่วมเนาะนะครับ
เสือเสือมีคำถาม เอฟ ซี ถามว่า คิวเท่าไหร่คะน้องเสือคิวเท่าไหร่
สองพัน บาทครับผม
สองพันบาท
พันบาทนะ
สองพันบาท
นะคะเออ
สองพัน
ก็เป็นราคาที่ สองปีแล้วยังไม่ขึ้นราคาเนาะนะครับ
ค่ะ
จ้า
คือในขณะที่ราคาเหล็กราคาสังกะสีอย่างอื่นเนี่ยวัสดุก่อสร้างอื่นๆขึ้นราคาแต่ว่าปูนยังคงราคานี้อยู่นะครับ
ความมหัศจรรย์ที่ลานปู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ก็มาเป็นลานลำเหมือนเดิมนะคะรำกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็มีหลายท่านมีความกังวลนะว่า ลุงดูดีๆนะนะเม้นมาในช่องลุงเมื่อคืนนี้เนาะตอนไลฟ์สด
อ่าว่า
นะ กลัวว่าพอเทพื้นไปแล้วนะความสม่ำเสมอมันไม่ดีจะมีนะน้ำขังน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็คาดว่าเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยก็คงจะมีการจับระดับก่อนเนาะ
จะระดับก่อ
จับระดับดูความสูงต่ำนะฮะเอฟ
เออ
ซี นะครับแล้วก็
ค่ะ
น่าจะมีการทำในเรื่องของการวางท่อน้ำไหลนะท่อน้ำที่มันไม่ให้มันขังอยู่ในพื้นออกไปด้วยนะครับ
ใช่ เพราะว่าลุงบอกว่าจะทำท่ออยู่ระบายน้ำออกขึ้นด้านบน
ครับถูกต้องครับผมนะฮะ
จะทำท่อเนาะอ่ะ
จะทำท่อลงมา
ครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิป
ค่ะก็เราก็
ก็อัปเดตให้ทราบ
นี้
พัฒนาไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้นะฮะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
นะคะ ค่ะลุงก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะตาม ความประสงค์ของ เอฟ ซี นะคะคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ อาจะมีส่วนร่วมนะคะทำ ให้ลานปู่ของเรานะคะ
จบภารกิจส่งมินน้อยขึ้น
ดีขึ้น
รถตู้ไปเรียนแล้วนะ
ค่ะ ค่ะย่าก็จะเข้ามาบ้านนะคะ มนโอมนะคะน้องมนน้องโอมนะคะตรงนี้นะคะเป็นป้าก็จะทำเป็นออฟฟิศใหม่นะคะน้องออฟฟิศใหม่นะคะที่ ทีพีสกรีนนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่กิจกรรมนะคะทำบุญนะคะทำบุญให้เมื่อกี้ก็ทำบุญผ่านไปแล้วก็ทำตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีต้อนรับแขกนะคะแขกไก่ไทยมานะคะแขก อ่ามาจากต่างแดนนะคะก็จะเป็น มานั่งนะคะตรงนี้นะคะเพื่อจะ เอฟ ซี มาเยอะๆเนาะนะคะก็จะมีลานแล้วก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีร่มนะคะนี่เป็นต้นไม้นะคะเป็นออฟฟิศนะคะ ค่ะก็เหมือนความมหัศจรรย์นะคะที่ คืนมาเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี นะคะก็คืนมาเหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนก็จะ ลำด้านหน้านะคะตอนนี้ก็พลิกผันมานะคะลำด้านหน้าอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะก็นี่แหละนะคะก็ ด้วย มาบุญ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ย่าชิกุโกะด้วยนะคะภารกิจนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะ